ตอนนี้เนี่ยการแต่งตัวของขวัญมันไม่ได้อยู่ที่หน้าผมชุดแล้วเท่านั้นมันอยู่ที่เล็บด้วย จะใส่หมวกจะใส่แมสเอาสวยด้วยเล็บละกันนอนแล้วแบบเอ้ยมีความสุขเคยไหมเวลานอนแล้วนอนดูเล็บตัวเองอะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถ่ายทำ YouTube อุษาเลิฟเวอร์นะคะก็จะเป็นช่วงไคลแม็กซ์อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นการ ตกแต่งเล็บค่ะก็จะเป็นสิ่งที่ขวัญเองชื่นชอบมากคือเราตื่นเช้ามาเราไม่สวยใช่ไหมคะแต่งหน้าทำผมต้องใช้เวลาแต่ว่าเล็บมันเป็นสิ่งที่เราตื่นมาแล้วมันก็สวยได้เลยขวัญก็เลยเปิดทำ Delivery นะคะเกี่ยวกับ nails ก็คือเกี่ยวกับเล็บครบวงจรเลยค่ะไม่ว่า
ใครที่รักเล็บหรือว่าชอบในการต่อเล็บเหมือนขวัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ต่อเล็บอะคริลิกต่อสีเจลหรือว่าต่อ poly หรือว่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะการที่มี accessory อยู่บนนิ้วเยอะๆเนี่ยหรือว่าชอบมีดีไซน์อะไรที่มีความ art มีการ paint อะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆเนี่ยก็สามารถติดต่อโทรเข้ามา booking ที่บริษัทขวัญได้เลยนะคะเพราะว่าเราก็จะมีอุปกรณ์มีเครื่องมือแล้วก็ที่สำคัญนะคะเราจะมีทีมช่างค่ะ professional มากเพราะว่าทำขวัญมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควรถ้าเกิดเทียบกับอายุได้ก็ประมาณ100 กว่าปีค่ะไม่ใช่เนาะประมาณ20 กว่าปีได้เนาะประสบการณ์มาค่ะก็
เป็นคนน่ารักจิ้มลิ้มมีความอาร์ตทำเล็บเก่ง
กินก็เก่ง นี่เล็บขวัญก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เขาฮิตเทรนด์แบบนี้กันเนาะแล้วทีนี้เราก็จะมาเพิ่มตกแต่งอ c เซสซอรี่ขึ้นนะคะคือนอกจากขวัญจะสามารถใช้ได้แล้วเนี่ยคือลูกค้าคนอื่นๆที่อยากจะมีอ c เซสซอรี่ติดเล็บช่วงนี้ตอนโควิดคือเราไม่ควรจะออกจากบ้านไปไหนใช่ไหมคะแต่ว่าเราอยากเล็บสวยแบบขวัญก็สามารถ booking ได้แล้วก็ที่สำคัญสามารถเลือก accessory ได้ส่งแบบมาไม่ว่าคุณจะมีแบบไหนที่คิดว่าคนอื่นทำไม่ได้ติดต่อทีมขวัญมาได้เลยค่ะเพราะว่าทีมขวัญทำได้แล้วก็ accessory มีเยอะมากเต็มจัดเต็มขวัญจะบอกว่าสาวหวานควรจะเป็นอันนี้ค่ะก็จะเป็น bag pink ๆอย่างนี้สีชมพูเห็นไหมเดี๋ยวนะ โอ้กลัวตกกลัวตกกลัวตกจะตกไหมเนี่ย เราต้องสู้เราต้องหยิบให้ได้ ทำเล็บแล้วเราต้องใช้ชีวิตให้ได้สบายมากเห็นไหมคะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น <laughs> คนไหนถ้าเป็นแบบสาวหวานใส่เกาหลีโคเรียนะคะจัดมาให้ค่ะอยากได้ accessory แบบไหนก็ให้ทางทีมเขาส่งให้ดูได้ค่ะหรือว่าคนไหนที่แบบว่าพี่คะหนูอยากได้สีพาสเทลมากเลยค่ะแล้วก็หนูอยากได้สีแบบว่าเรืองแสงด้วยคืออยากได้ทุกสีเลยก็สามารถบอกได้นะคะเราก็จะเตรียมไปให้ได้ค่ะหลายกระเป๋าไม่ว่าขอแค่ booking มาเรา delivery ถึงที่ สวยเนาะ คือถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาถามขวัญว่าทำไมขวัญถึงมาเปิดบริการตอนนี้ในช่วงตอนนี้ที่คนอื่นเขาปิดกันใช่ไหมคะ คือจะบอกให้เลยค่ะว่าเราหลบหนีความเป็นตัวตนของเราไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดคนรู้จักขวัญก็จะเห็นว่าขวัญทำเล็บมาตั้งแต่ประมาณม.4 ม.5 เล็บเราก็จะมีบางบ้าง มีหนาบ้าง แต่สิ่งเดียวที่มันยังมีอยู่ก็คือขวัญหลงรักในเล็บมาก แล้วขวัญก็ออกจากวงจรนี้ไม่ได้จริงๆ ขวัญก็เลยคิดว่าไหนๆเราหนีไปไหนไม่ได้แล้วเราก็เปิดเองเลยละกัน แล้วเราก็ดูแลคนที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆแบบเราชอบในเล็บหลงในการต่อเล็บ อันนี้เราก็เลยทำมาให้สำหรับคนที่แบบว่ามีไลฟ์สไตล์แบบขวัญเป็นคนเยอะอะค่ะ เยอะมาก คนไหนที่เยอะมากๆ แล้วก็ต้องการจะหาอะไรที่ตอบโจทย์นะคะ call เลย booking ค่ะ เบอร์ 0926562424 ค่ะ ขายของอีกแล้ว นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล็บที่เราต่อเมื่อวานนะคะ อันนี้ที่ขวัญเลือกทรงเล็บนี้เพราะว่าขวัญเบื่อแบบว่าเดิมแล้ว มันน่าเบื่ออะไรเดิมๆ แล้วทีนี้ขวัญก็ยังไม่ได้ถ่ายละคร เราก็สามารถเป็นตัวของตัวเราเองได้ค่ะ เพราะว่าถ้าทำทรงนี้ถ่ายละครไม่ได้แน่นอนขวัญว่า แต่จะบอกนะคะว่าทรงเล็บแบบนี้เนี่ยมันสวยมาก คือนิ้วเราก็เลยดูเรียวดูยาวขึ้น แปะแล้วแปะแล้ว นิ้วนี้ชอบมากเลยบ่งบอกความเป็นตัวเราดี นี่แล้วก็อันนี้มันแบบว่าเด้งๆด้วยอ่ะ แล้วมันไม่หลุดด้วยนะ เพราะว่าเราใช้ตัวผลิตภัณฑ์อย่างดีนะคะ ในการติด ถ้าจะหลุดก็คือเล็บอะค่ะหลุดไปเลย หรือไม่ก็นิ้วหลุดไปเลย ปกติเวลาที่เราต่อเล็บเราจะเห็นเป็นแบบว่าเหมือนกาวด้านในอะไรเงี้ย หรือว่าเวลาเราติดเพชรเนี่ยมันจะไม่เป็น texture แบบนี้อ่ะ เขาจะใช้ top ฝังไปเลยอะค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเห็นไหมสะกิดยังไงก็ไม่หลุด สรุปแล้วคือมัน perfect มากอะค่ะ คือไม่ต้องสวยด้วยหน้าแล้วตอนนี้เพราะว่าไหนจะใส่หมวกจะใส่แมส เอาสวยด้วยเล็บละกันเวลายกมือพนมแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะได้เป็นนางฟ้า ร้านของขวัญนะคะก็จะเป็น SC Nail Delivery นะคะ ก็เราจะมีครบวงจรเรื่องของเล็บค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต่อเจลต่ออะคริลิกนะคะทาสีเจล ต่อ poly หรือว่าทำ Spa ทำแว็กนะคะ แล้วขวัญก็จะบอกว่า
Spa ของขวัญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่ส้นเท้าแตกแตกมาก แตกขีดสุด แตกแบบภูเขาไฟระเบิดเนอะลาวาออกมาอย่างนั้นนะคะ ก็สามารถโทร booking ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนให้ส้นเท้าแตกแตกแตกมากเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นนุ่มละมุนเหมือน อะไรเดีย ปุยฝ้ายเลยค่ะ เหมือนปุยฝ้าย จะบอกว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ อีกอันนึงคนไหนถ้าชอบแบบว่า perfume เยอะๆ เพราะว่าเราก็จะมี 2 ผลิตภัณฑ์ให้เลือกนะคะ ก็จะเป็นของ Jo Malone แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น L'Occitane ค่ะ เราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ชั้นนำหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสครับครีมบำรุงครีมมาร์คสำหรับคนที่มือเหี่ยว มือแห้ง หรือว่าผิวดำคล้ำนะคะ สามารถทำ Spa แล้วก็ผิวของเราจะสว่างใสแบบนี้เล ย คือหน้าก็สวยด้วย UC เล็บก็สวยด้วย SC ค่ะ และที่สำคัญนะคะ คนไหนอยู่บ้านว่างๆนะคะ ขี้เกียจไม่อยากทำอะไรนะคะ
บ้านไม่สะอาดบ้านสกปรกมีฝุ่นเข้าไม่อยากทำอะไรก็
สามารถโทรจองที่ SC Service ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรามีแม่บ้านประจำ แม่บ้านรายวันทำความสะอาดครบวงจร Big Clean ฉีดพ่นฆ่าเชื้อ มีหมดค่ะ อยากได้เราจัดให้ได้หมดค่ะ และพิเศษสุดๆนะคะ ก็คือขวัญจะจัดโปรโมชั่นค่ะ เฉพาะใน YouTube อุษาเลิฟเวอร์ของขวัญไม่มีที่ไหนนะคะ ก็คือจอง Booking ทำเล็บของขวัญนะคะ ครบ 10 ครั้งขึ้นไป ขวัญจะแถมฉีดพ่นฆ่าเชื้อให้ค่ะ 50 ตารางเมตรนะคะจำนวนทั้งหมด 10 ท่านแรกค่ะ ถ้าเกิดคนไหนเป็นผู้โชคดีนะคะ ก็สามารถดูนะคะ แล้วก็จอง Booking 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 นะคะ แล้วเราก็จะได้สุขภาพดีๆ ปลอดภัยอยู่กับตัวเราแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ SC Service ของขวัญ ที่ไหนนะคะ ก็ไม่เก่งเท่าช่างขวัญนะคะ เพราะว่าอันนี้ได้มาจากการอะไรคะ
ไปจุ๊บเข้ามา
<laughs> ความภาคภูมิใจนะคะ คือมีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้ เพราะว่าเรา
ไปจุ๊บเข้ามา
<laughs> ต้องขอบคุณพี่ที่ร้านนะคะ ที่ให้พี่ปาของขวัญจุ๊บมานะคะ เราจะเป็นลูกค้าชั้นดี
มีน้องๆส่ง SMS มาถามว่าเล็บยาวขนาดนี้ไม่จกตาเหรอคะพี่ขวัญ
แล้วน้องรู้ได้ไงอะ
น้องดูคลิปอยู่น้องก็สงสัยอะไรเงี้ย
ตอนนี้เหรอ แล้วคลิปออนในไหนอะอันนี้เราไลฟ์เหรอ
ถาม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 
ไม่จกตาค่ะ เพราะว่าของแท้แน่นอนเราไม่จกตา พี่จะมาเต็มแบบนี้ทุกวัน เพราะว่าต่อไปเลยพี่จะสวยเหมือนหน้าพี่นะเลิศไหมนี่บางคนไม่ค่อยชอบเลือกแฟชั่นเท่าไหร่หรอก ดูจากหน้าผมและเล็บแล้วก็ไม่ใช่เลย นี่คือพี่เบามากนะ ถ้าไม่อย่างไงพี่จะติด butterfly 10 นิ้วนะ อันนี้เราเอา
ตอนแรกบอกว่าพอแล้วเขาว่าพอไม่มีอยู่จริง
เออ
นิ้วก้อยข้างนี้ไม่เอาเหรอคะ
แม่เนี่ยเห็นไหม พอขวัญบอกว่าไม่เอาไม่เอา แล้วก็เชียร์เนี่ย
มันก็จะเหลือแบบว่านิ้วบริสุทธิ์เหมือนกันนะคะข้างละนิ้ว
พูดคำว่านิ้วเพียวก็ได้ นิ้วบริสุทธิ์ โอ้โห พูดซะ
Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was
ตอนนี้เนี่ยการแต่งตัวของขวัญมันไม่ได้อยู่ที่หน้าผมชุดแล้วเท่านั้นมันอยู่ที่เล็บด้วย ต่อไปทุกครั้งเวลาขวัญจะออกไปไหน แฟชั่นที่ไหนถ่ายงานที่ไหน ขวัญก็จะไปกับอะไรใหม่ๆ ก็จะเห็นแฟชั่นทางเล็บขวัญนี่แหละค่ะ คนอื่นไม่มีสิทธิ์บอกว่าชอบหรือไม่ชอบ ให้ดูแล้วชอบอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่ามันคือสิ่งที่ขวัญเลือกแล้วเก๋ ส่วนแผลเป็นพี่ปานี่นะคะ คือมาจากประสบการณ์ล้วนๆค่ะ ถ้าไม่มีประสบการณ์เยอะขนาดนี้เขาจะไม่แพ้ผงอะคริลิกนะคะ อันนี้คือเป็นการแนะนำส่วนตัวนะว่าเราไม่ควรจะต่ออะคริลิกเนอะพี่ปา
ใช่ค่ะ
เราใช้การต่อแบบใหม่นะคะ ก็คือการใช้ต่อแบบเจล poly เพราะว่า 1 มันจะไม่มีกลิ่น แล้วก็ไม่ทำลายปอดเนาะและที่สำคัญก็คือสัตว์เลี้ยงเวลาเราอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ไปทำลายทางเดินหายใจเขาด้วย เราก็จะสามารถสวยได้ด้วยแล้วก็ไม่เป็นภาระของใครบำรุงความสวยของตัวเองเข้าไปค่ะ หรือว่าคนไหนที่มีbudget ไม่เยอะก็สามารถบอกทางทีมได้ค่ะ แล้วเราก็จะบอกได้ว่าอยากได้คุณภาพแบบนี้เรามีงบประมาณนี้เราก็จะสามารถจัดสรรให้ได้ถูกนะคะ เพราะว่าเราก็อยากให้ลูกค้าที่เข้ามาทำเล็บกับขวัญนอนแล้วแบบเอ้ยมีความสุขเคยไหมเวลานอนแล้วนอนดูเล็บตัวเองอะขวัญเป็นนะตอนกลางคืนเราจะไปเครียดเราจะไปคิดเรื่องงานอะไรก็แล้วแต่แต่แบบก้มลงมองดูเล็บตัวเองแล้วแบบเฮ้ยฟินน่ะมีความสุขอ๋อแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ขวัญเปิดขยายลายทำเล็บครบวงจรแบบ Delivery มานะคะ ก็คือแม่เราเนี่ยจะไปบัฟกับช่างไม่ได้ว่า
อย่าเอานิ้วยาวอย่าเอาเล็บยาวเอาเล็บสั้นเอาเล็บสั้นเพราะว่าอันนี้
คนของขวัญถ้าแม่ว่าอะไรมาก็ค่ะค่ะอ๋อนี่สั้นแล้วค่ะ เพราะเราคือพวกเดียวกันเนาะ อันนี้เราจะหยุดที่เล็บนี้เล็บสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะขวัญก็ลันลามาทำเล็บเสร็จแล้ว อันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ขวัญรักมากอุตส่าห์ love มาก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 ที่สุดแล้วจริงๆ จะบอกว่าเป็นคนชอบแฟร์แบบนี้ ห้ามใครบ่นห้ามใครบอกว่าไม่สวยทั้งนั้น เพราะว่ามันคือสิ่งที่เรา love นะคะแล้วก็จะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เรามีความสุขในธุรกิจใหม่ๆ ที่พี่ขวัญเปิดมาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่พี่รักแล้วก็อย่างตอนนี้สถานที่ที่เราไปเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยใช่ไหมคะแล้วเราก็เห็นทุกวิกฤตมันย่อมมีโอกาสเสมอนะแล้วก็พี่ก็เลยมาเปิดอีกไลน์อีก business หนึ่งก็จะเป็นการทำเล็บ Delivery ครบวงจรนะคะ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆน้องๆคนไหนด้วยว่าเรารักอะไรเราถนัดอันไหนเราชอบอันไหนแล้วพี่ก็เชื่อว่าทุกวิกฤตของทุกคนย่อมมีโอกาสซ่อนอยู่ในนั้น ลองหาในสิ่งที่เราถนัดหรือว่าตัวตนที่เรามีแต่คนอื่นไม่มีดูนะคะ แล้วก็ลุยเลยค่ะทำเลยพี่ขวัญเอาใจช่วยเต็มที่ค่ะบ๊ายบาย สวยมาก อย่าลืมนะคะ คนไหนรักพี่ขวัญรักเล็บพี่ขวัญเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยบอกว่าพี่ขวัญจะให้อะไรนะคะ เดี๋ยวค่อยคิดเพราะว่าตอนนี้นึกไม่ทันเพราะเล็บสวยมาก